ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโล แล้วนี่ก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight โอ้โห นานๆกลับมาเล่นทั้งทีนี่ทำให้รู้สึก ไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย หลอนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ผมเคยเล่นไว้ตั้งนานนมนานแล้วนะ Dead by Daylight เนี่ยคือ แต่เล่นไปนิดเดียวนะ ถ้าผมเล่นกากไงก็อย่าว่ากันนะ ดูเวลเลยเวลตัว29เองอ่ะ ดูยังเป็นเวล2กันเลยแมวเวล2กันเลย โอเค คือผมเล่นไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะ แต่อยากจะมาเล่นเฉยโอเค ไปลุยกันเลยดีฝ่า Let's go โอ้ กุหลาบที่จืดจาง โอ้โหด่านอะไรไม่เคยเล่น อันนี้คือด่านอะไร อุ้ยโอ้โหเกิดกับเพื่อนด้วย แจ๋วดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอที่มันเป็นเลือดๆข้างๆตัวเนี่ยคืออะไร มันเอาไว้ทำอะไรเหรอ เดี๋ยวเรามาหาเครื่องก่อนดีกว่าโอ้ยดีไงเจอแล้ว เดี๋ยวผมปรับสีภาพ ผมไปเปิดภาพอันนี้ไว้แป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้ภาพมันปรับผมปรับเป็นนี่ถนอมสายตาไว้ <coughs> การแสงสีฟ้า โอเค ปรับงี้ค่อยดูง่ายหน่อย ที่มองยากจาก อุ้ย ตัวเครื่องขวานเหรอ น่าจะใช่นะร้องเพลงมางี้ โอ้โหโดนไปแล้ว2คน ใจเย็นเพื่อนซ่อมเครื่องอยู่ใจเย็นโอเคสวยงามครับ ไปละ เฮ้ย โอ้โห หลบเลย ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ เล่นไกลหน่อย โอ้โหไปเคลี้ยง เอานะซ่อมเครื่องอะนะ โอเคเราจุกไม่เก่งแล้วต้องมาทำหน้าที่อื่น อุ้ยเฉยตกใจหมด ค่อยซ่อมค่อยซ่อมค่อยซ่อม มาปะวะ เฮ้ยมึงไปพังอะไรของมันเยอะแยะเดี๋ยวมันก็มาหรอกซ่อมเครื่องอยู่ เร็วอยู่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 นะเร็วอยู่นะ เป๊ะเป๊ะผมเป๊ะอะเด โอ้ยไปละ ไปละไปละอุ้ยเครื่องอีกซ่อมอีก เฮ้ย หมาปะวะ หมาปะวะ มาร้องเพลงอยู่แถวเนี้ย อ๋ออยู่ซ้ายมือ ใช่ปะมันน่าจะไล่เพื่อนอยู่ปะ มันไปไล่ใครอยู่อ่ะมันไล่ผู้ชายคนนั้นอยู่หรอโอเค เหลือสองเครื่องนะครับเหลือสองเครื่องนะครับเหลือสองเครื่องนะครับ เฮ้ย เสียงเพลงดังมาก โอ้ยแมวแมวแมว แมวขึ้นแมวขึ้นแมวขึ้น อุ้ย อยู่ไหนอะ อุ้ยเชื่ออยู่ข้างหลังกู อุ้ย ไอเวนเอ้ย โอ้โหไม่เห็น ไอ้บ้าเอ้ยเราก็นึกว่าอยู่ข้างหน้า อย่า เฝ้าไหมอ่ะอย่าเฝ้านะ โอ้เฝ้าด้วยเหรอ โอ้เฝ้าอ่ะ เฝ้าเลย เก็บเพื่อนซ่อมเครื่องนึง สวยเพื่อน ไปขอบครับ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  ขอซ่อมตัวเองก่อนแล้วกัน โอเคซ่อมตัวเองก่อน เอ้ยตะกี้นึกว่าแม่งอยู่ข้างหน้า โอเค ไปไหนแล้ววะ ยังอยู่อะไรเพื่อนอยู่ โอเคหายดีแล้วครับผมหายดีแล้วครับ มันยังอยู่บนบ้านไหมอะ โอ้มันยังเล่นกับเพื่อนอยู่บนบ้าน โอ้ยโอ้โหสวยว่ะ สวยสวยว่ะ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  เดี๋ยวช่วย โอเคเปิดประตูเลยช่วยเพื่อนก่อน ผมจะบอกมันมาดักอ่ะ โอ้โหแม่งควง ตรงนู้นก็มีโอเค เปิดตรงนี้เลยนะแล้วเพื่อนเราไปไหนละ โอเคเปิดช่วยอยู่ ออกเลยเหรอเพื่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อนขอคะแนนหน่อย อุ้ยโอ้โหกูตกใจ มาวะมาวะมาวะ ไปแล้ววะ ไปละ ให้โดนทีหนึ่งพอให้โดนทีหนึ่งพอ โหดจัดๆเลยว่ะ สถานีตำรวจและคูนตี้ ปีกตะวันตก โอ้อุ๊ย วันนี้มันในเกมเลยนี่หว่าที่มันให้เลือกอ่ะอันนี้เลือกถูกไหมเนี่ย โอ้เจอตัวอะไรเนี่ย และคูนซิตี้นี่ผมไม่เคยเล่นด้วยนะ โอ้ด่านใหม่จัดเลยอ่ะ อุ๊ยอู้กระตุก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  อุ้ย อะไรอ่ะ ตกใจ นี่มันคืออะไรอ่ะ แล้วเครื่องมาอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเครื่องอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย เอาลงได้เหรอ โอเคเลย โอ้เจอแล้ว ชิบหายแล้วประเด็นคือไม่รู้จุดตำแหน่งเครื่องด้วย มีคนไทยด้วยนี่หว่า อุ้ยเชี่ย โอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยน เอเลี่ยน อุ้ยกระตุก โอเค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 อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ อุ้ยโอ้โห มันกด spacebar นี่หว่า เออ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  ไอเวนเอ้ยกูไม่รู้จักด่าหรอกนะ ปั่นเครื่องกันใหญ่ เพื่อน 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 เพื่อนครับ ช่วยผมด้วยครับ จะเฟส2แล้วเพื่อนจะเฟส2แล้ว มาเร็ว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  โอ้โห เราจะจำนายไว้เพื่อนเราจำนายไว้ เราจำนายไว้ สวยขอบคุณครับขอบคุณมาก อุ้ยโอ้ยซ่อมให้เหรอ โอ้ยใจดีจัด นายแม่งของจริงว่ะเพื่อน อีนั่นเราจะปล่อยแม่งไง โอเค อุ้ย เข้าตู้ละเข้าตู้ละโหเสียงเข้าตู้โคตรดัง ไปแล้วปะ เอ้ยโอ้โหอยู่งูเลยอะไปทางไหนอะ โอ้เชียอยู่หน้ากูเลยอยู่หน้ากูเลย โอเคโอเคโอเคได้อยู่ ไปหาเครื่องซ่อมก่อน โอเคโอเค ยังโดนตีต่อยังโดนไล่ต่อ เฮ้ย ลงข้างล่างอย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา อุ้ยแม่งเห็น เฮ้ย โอ้ห้องนี้เต็มชิบหายละ ชิบหายจริงชิบหายจริงชิบหายจริง โอ้โหเวนเอ้ยกูไม่รู้ทางกูไม่รู้ทาง โอ้โหทะลุได้ไงอ่ะ โอ้จาน ไอตัวนี้ที่นี่ผมก็ไม่เคยเจอด้วยนะ แทงหลังเหรอ โอ้โห โอ้ยเขาใส่ดีจัดเลยเนี่ยคนนี้ เฮ้ยมาดิ มาดิเพื่อนช่วยให้ โอ้ไม่ให้ซ้ำก่อนเหรอ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เวนตายไปโง่ ไอ้เพื่อนมานี่ก่อนมาซ่อมก่อนเร็ว มาซ่อมมาก่อนมาซ่อมก่อนมาซ่อมก่อน อย่าวิ่งไปไหนแล้วมาซ่อมก่อน โอเคซ่อมให้เพื่อนก่อน โอเคได้อยู่ อันนี้ก็ไปหาเครื่อง เครื่องนี้ยังซิงๆอยู่เลย ยังซิงๆอยู่เลย นั่นมันคือเครื่องอะไรอ่ะ เวนเอ้ย โอ้เล่นเก่งจัดเล่นโหดจัด โหดจัดสิงขนองนา ซ่อมเลยอุ้ย โอ้โห โอ้ หวยเอ้ย เอาเรื่อง ผมแม่งอ่ะคนนี้แม่งมึงเอาใจกูไปเลยว่ะเอาใจกูไปเลยว่ะ เอาใจผมไปเลยว่ะขอบมากอ่ะ ประเด็นคือผมไม่รู้ตัวไอ้นั่นเอ้ยมาซ่อมก่อนเพื่อนมาซ่อมก่อน ซ่อมไม่ได้เหรอ อุ้ย เผาเผาเผาอ๋อเอานี้เอาไว้เผาเหรอ ไปวะ อุ้ย โอ้ล้มสองเลยเหรอ โอเคต้องมาช่วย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  ถึงแม้เราจะใกล้ตาย แต่เราก็จะช่วยนายเพื่อน อยู่ข้างล่างอะลงไปไงวะ ลงไปไงวะ ไม่เห็นนะดิไม่เห็นนะดิ ลงไปไงวะ ไปแล้วหนึ่งคนมันไปแล้วหนึ่งคนโอ้ย เชี่ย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  อุ้ยล้มอีกแล้วเหรอ แฝนไหนอะ อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็น โอเคหนีก่อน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  อุ้ยแมว ไป กูแอบตู้เลยแอบตู้เลย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไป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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เอ้ยผมไม่รู้จักด่านนี้แม่งโผล่มาข้างหน้า เว้ยเนย คานหนีก่อน คานหนีก่อนคานหนีก่อนคานหนีก่อน มันยังอยู่แถวนี้อยู่เลย โอ้มันเห็นเฉยเลย เฮ้ยมุดได้ด้วย มุดได้เลยมุดได้เลย เดี๋ยวค่อยฟื้นตัวค่อยฟื้นตัว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รักษาตัวเองก่อน อันนี้ของหมดก่อนนะเด โอ้ชิบหายแล้วของหมด ยังโอ้โหโดนทุบไปแล้ว โอ้ยทั้ง3เครื่องนะ ไม่รอดแน่เลยตานี้ โอ้ไปแล้ว โอ เค โอ้ วางได้ไหมอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ไอ้นี่จะวางของ วางก่อน โอเคต้องไปหาไอ้นี่ใช่ไหม หาที่ แหวบเลย อยู่ไหนวะ ไปแล้วนะ ท่อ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  ท่ออยู่ไหน เฮ้ยชิกา อุ้ยโอ้เวนเอ้ย เวนเอ้ยเวนเอ้ย เรียบร้อย แม่งเอ้ยถ้าด่านนั้นถ้าด่านนั้นผมรู้จักนะผมยังพอวิ่งหนีวิ่งอะไรได้อะคือไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนแม่งมาดักหน้า ก็โอเคครับสำหรับเกม Dead by Daylight ใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่างไงก็กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย